ใจสัมพันธ์ คราใดเห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาล จะรักกัน รักกันมั่น รักกันนิรันดร
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปัญชยา เมธาจิรพัฒน์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/5 วันนี้จะมาเสนอข่าวเด่นประจำวันค่ะ และป้องกันตัว อย่าประมาท เผยปัญหารอโควิดระหว่าง กับโอมิครอน ทั้งนี้หากสถานการณ์ระบาดของโควิดยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องและฮะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิญชยาเมธาจิรพัฒน์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/5 วันนี้จะมาเสนอข่าวเด่นประจำวันค่ะ แนะป้องกันตัวอย่าประมาท เผยปัญหาลองโควิดระหว่างโอมิครอนกับเดลต้า ทั้งนี้หากสถานการณ์ระบาดของโควิดยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และกระจายไปทั่วอยู่แบบนี้ คนที่ติดเชื้อมาก่อนควรตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ติดเชื้อซ้ำ อย่าเหลิง อย่าลุ่มหลงมัวเมากับข่าวลวงที่ว่าคนที่เคยติดเชื้อแล้วจะไม่ติดอีก และหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นการติดเชื้อซ้ำจึงเกิดขึ้นง่ายมาก แม้ก่อนหน้านี้จะมีงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนติดโควิดโอมิครอนมีโอกาสเกิดปัญหาลองโควิดน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้าประมาณ 50-70% หรือลดลงราว 2-4 เท่า แต่อย่าลืมความจริงว่าจำนวนคนที่ติดเชื้อโอมิครอนนั้นมีเยอะกว่าเดลต้าราว 3.5 เท่า ดังนั้นจำนวนจริงของปัญหาลองโควิดที่จะเกิดขึ้นจากโอมิครอนนั้นจึงมีโอกาสสูงกว่าเดลต้า ยิ่งหากผนวกกับ รู้ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการติดเชื้อซ้ำ Reinfection ในโอมิครอนมีมากกว่าเดลต้า ดังนั้นก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหาได้มากขึ้นไปอีก สรุปแล้วเราไม่ควรติดโควิด เพราะอาจเกิดปัญหาลองโควิดได้ถึง 25% และยืดเยื้อไปได้นานถึง 6 เดือน ถ้าติดโควิดไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการติดครั้งที่สอง เพราะการติดครั้งที่สองขึ้นไปมีอัตราเสียชีวิตและการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งรบกวนอวัยวะต่างๆมากขึ้นด้วย สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอข่าวเด่นประจำวันแต่เพียงเท่านี้ รายการต่อไปขอเสนอรายการภาษาไทยวันละคำ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาภากรชมบุญ ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2สำหรับกิจกรรมภาษาไทยวันละคำวันนี้ ขอเสนอคำว่า สมาธิ สมาธิ อ่านว่า สมาธิ หมายถึงทำจิตใจให้ตั้งมั่น ประโยค คุณครูให้นักเรียนนั่งสมาธิ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอเชิญพบกับกิจกรรม English on Air ค่ะ สวัสดีค่ะ
Go, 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 go. Here, here. One, two, three, go. สวัสดีครับ Hi everybody, hi everyone, good morning. Teacher Brandon here again and welcome to English on Air. Last time we tackled about the basic shapes, and this morning we're going to discuss about measurement of length, together with the help of my four smart kids from 3/3. Here they are.
Hi, my name is Nanada Jungsuwattananon. You can call me Latte. I am 9 years old.
Hi, my name is Porn Suang Ninnan. You can call me Panya. I am 9 years old.
Hi, my name is Ratatiwan Anskun. You can call me In In. I am 8 years old.
Hi, my name is Angkun Homkam. You can call me Angkun. I am 9 years old.
Nice start, kids. Let's begin with the first vocabulary word, and that is measure. Uncle, repeat after me twice. Measure.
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 Measure. Measure แปลว่า การวัด
And our second word is centimeter. In, repeat after me twice. Centimeter.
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 Centimeter. Centimeter แปลว่าเซนติเมตร
Our third word is length. Panya, repeat after me twice. Length.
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 Length. Length แปลว่าความยาว
And our last word is long. Latte, repeat after me twice. Long.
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 Long. Long แปลว่า ยาว
Good job, kids. Now let's proceed to conversation. Let's begin with Latte. Latte, how long is the crayon?
The crayon is 7 centimeter long.
Good job. How about Panya? How long is the paper clip?
The paper clip is 5 centimeter long.
Great job. How about In In? How long is the pen?
The pen is 8 centimeter long.
And last but definitely at the least, Uncle, how long is the pencil?
The pencil is 10 centimeter long.
Well done, kids. That's all for today, and I hope to all students who are watching right now, you learned something today. Thank you so much. Again, this has been Teacher Don, and I am with
Angkun.
In In.
Panya. Latte.
See you again next time. Bye. Good job.
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงจิรดาคำนึงคง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/5 ผู้นำเสนอรายการความรู้เพื่อสุขภาพประจำวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอเสนอเรื่อง รู้จักสีผักเสริมรักสุขภาพ กินผัก3สีต่อวัน ทำให้สุขภาพดี สร้างภูมิคุ้มกัน แนะนำกินผักให้ได้ 400 กรัมใน 1 วัน 1. สีเขียว สร้างภูมิคุ้มกันโรค 2. สีแดง เพิ่มการเผาผลาญ 3. สีเหลือง ชะลอความเสื่อมของเซลล์ 4. สีขาว ลดคอเลสเตอรอล 5. สีส้ม บำรุงสายตา 6. สีม่วง ต้านอนุมูลอิสระ ขอขอบคุณข้อมูลจาก พระจอมเกล้า.go.th ความรู้เพื่อสุขภาพที่ได้นำเสนอไปในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สำหรับรายการความรู้เพื่อสุขภาพก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปพบกับรายการอาเซียนศึกษา พบกันใหม่วันถัดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กระผมชื่อเด็กชายภัทรสิทธิ์ บัวงาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/3 วันนี้จะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาเซียนครับ สัญลักษณ์เป็นรวงข้าวสีเหลือง 10 มัด หมายถึงการที่ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พื้นที่วงกลมสีแดง ขอบสีขาวและน้ำเงิน ซึ่งแสดงถึงความเป็นเอกภาพ มีตัวอักษรคำว่า ASEAN สีน้ำเงินอยู่ใต้ภาพ อันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง สันติภาพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายกชอินทร์ ตะเกิงผล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 กิจกรรมสำนวนสุภาษิตไทย วันนี้ขอเสนอสำนวน ชักใย ชักใยหมายถึง มีผู้บงการหรือกำกับอยู่เบื้องหลัง ประโยคคือ กลุ่มผู้ประท้วงมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา โรงเรียน Anubarnsurin School ประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ พบกับรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ